ในที่สุด ถึงแม้จะโดนพระมาลาเบียดขาดเอ้ย แต่ว่า สมเด็จพระนเรศวรนั้น ก็สามารถ ปาพระมหาอุปราชา ตกลงจากคอช้าง ได้ ทันที เย้ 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 เดี๋ยวผมจะบอกความรู้อะไรบางอย่างนะครับผม กลที่พระนเรศวรใช้นั่นก็คือกลที่กลเดียวกับที่พญาเชียงใหม่ เอ้ย กลเดียว คือมีกลชื่อว่า ล่อศัตรู ให้ตีเหล็ก อันนี้ผมแต่งขึ้นมานะเพราะว่าแผนมันเป็นแบบนี้ แล้วก็เอ่อ อาจจะมีการเติมแบบส่งแบบยุทธการฟ้าแลบ เป็นกลสายฟ้าแลบนะครับก็คือการบุกแบบ ความเร็วแบบสายฟ้าแลบนั่นเอง โอเค ไหนๆแกก็ไปแล้วไปเลย ในปีหนึ่งพัน ทำให้มีเปมีคาบแกะสลักขึ้นมาแบบนี้ คุณน่าจะคุ้นเคย นี่เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็มีข้างข้างเขียนว่าหลังจากยุทธหัตถีอยุธยายุติสงครามกับพม่าเป็นเวลาหกสิบปีหรือห้าสิบปีหรือสองร้อยปี ทำให้ ทำให้อยุธยานั้นกรุงแตกเพราะเมืองสงบเกินไป แต่อย่างน้อยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ได้อาณาเขตยิ่งใหญ่ ไปจนถึงหงสาวดีสองปันนา ของจีนและก็เชียงตุงเชียงรุ้งรัฐไทยใหญ่บางรัฐแล้วก็ ทาง ด้านทิศตะวัน ทางทิศอินโดจีนเนี่ย พระองค์เนี่ย ทรงสามารถเนี่ยไปถึง ตรงนั้นเลยนะตรงนครโฮจิมินห์เลยนะครับ ตรงเส้นทางด้านใต้ กรุงโฮจิมินห์ โอเค เดี๋ยวผมแล้วเล่าสงครามเวียดนามที่หลังแต่ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย หลังจากนั้น กองทัพหงสาวดี ก็ได้ สำแดงฤทธิ์เดชได้น้อยลงและกองทัพอยุธยาก็ได้เป็นมหาอำนาจ ในที่ในที่แห่งนั้นแทนตองอู จบ จบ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 